ขั้นตอนในการเดินทางของเราเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกฝน เรียนรู้ แล้วก็ทำซ้ำ ซึ่งจุดเนี้ย ถ้าเรามี mindset ที่สามารถรอได้ อดทนฝึกฝน ฝึกฝนจากคนที่เขาสำเร็จ เราจะมีการดูโซนที่ใช่ ตั้ง alert ไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่น โดยที่ไม่ต้องเฝ้าจดจ่อให้ราคาเนี่ยเดินทางลงมาถึงโซน เพราะว่าการที่เรานั่งเฝ้ากราฟ จะทำให้เราเนี่ย ทนไม่ได้รอไม่เป็น พี่ดุ๊กคะจากที่ Demand กับ Supply Zone เนี่ยมันมีมากมายหลายโซนในแต่ละ Time Frame เนาะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเลือกรอในโซนแบบไหนนะคะ ซึ่งส่วนตัวค่ะก็จะมีchecklist ในการเลือกโซนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ดูในเรื่องของความแข็งแรงของโซน สอง อาจจะดูในเรื่องของเทรนด์ประกอบด้วยนะคะว่าโซนที่เราจะเลือกใช้ในการเทรดเนี่ยมีลักษณะสวนเทรนด์หรือว่าตามเทรนด์นะคะ แล้วก็จุดที่ สาม เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือจุดที่เรารอการ confirming ในแต่ละโซน ซึ่งแน่นอนว่าการรอในจุดที่ใช่เนี่ยเป็นจุดที่ได้เปรียบจริงๆในการเลือกใช้โซนของนักเทรดค่ะ พี่ดุ๊กคะสำหรับมือใหม่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าการตี demand หรือ supply zone เนี่ยมันมีความซับซ้อนรวมถึงการเลือกใช้ด้วย ตรงจุดนี้พี่ดุ๊กมีคำแนะนำสำหรับมือใหม่ยังไงบ้างคะ
อย่างแรกคือในเรื่องของความคิดก่อน เริ่มต้นไม่มีใครเป็นอะไรเลย ถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ เราจะได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำ แรกๆไม่เป็น พอหลังๆที่เราจากการเดินทางจากการทำซ้ำบ่อยๆ เราจะเห็นว่าเมื่อเราไม่มีความคิดอยู่ในหัว และเราฝึกและพร้อมกับเชื่อมั่นว่ามันทำได้ พอทำซ้ำบ่อยๆ มันจะเกิดเป็นมุมที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง ผ่านจุดแรกๆมาก็จะเกิดความรู้สึก มาต่อต้านกับความคิดกับเราทุกคน เมื่อเราทำซ้ำจนสามารถเป็นเรื่องปกติแล้ว ความซ้ำก็คืออยู่ที่ความสม่ำเสมอ เราจึงมองว่าเทคนิค Demand Supply ทำนิดเดียวแป๊บเดียวไม่กี่ครั้ง ถ้าเรารู้สึกว่าทำได้ มันก็ทำได้ง่าย
จริงๆ การตี demand กับ supply zone ตอนช่วงแรกๆของการเรียนรู้เนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นเรื่องที่ทรหดเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องใช้เวลาในการฝึกฝน การที่เราฝึกฝนไปเรื่อยๆ ถ้าเรามี mindset ที่มองว่าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ และเราฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยจนวันหนึ่งเราจะสามารถมองกราฟไปทีเดียวปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่า supply กับ demand อยู่ตรงไหน และถ้าเราสามารถที่จะเทรดทำกำไรได้สักหนึ่งจุดจากโซนที่เรามองเห็นเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแรงกำลังใจให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ต่อไปได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับตุ๊กตานะคะ จริงๆ ก่อนหน้าที่จะเข้ามาเรียน Bravo Trading System เนี่ยต้องยอมรับว่าแค่เคยได้ยินคำว่า Demand กับ Supply แต่พอเราเข้ามาดูเพจ Facebook ของ Bravo แล้วเนี่ยพบว่าลักษณะการสอนของ Bravo มีความเข้าใจง่าย ก็เลยได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ Demand Supply โดยเริ่มจากสัมมนาฟรีด้วยค่ะพี่ดุ๊ก หลังจากนั้นเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเทรดด้วย Demand แล้วก็ Supply จึงได้เข้ามาเรียนใน Bravo Trading System ค่ะ
เทคนิค Demand Supply เราจะเห็นว่าหาดูได้จากโซเชียลทั่วไปจริงๆ พอเข้าไปดูแล้ว บางครั้งเรามีความสงสัยว่า ทำไมมีความเหมือนและความแตกต่าง ทำไมมีผลลัพธ์ไม่เท่ากัน อาจจะไม่เข้าใจในเบื้องต้น เราได้เรียน Demand Supply สัก สามที่สามแบบ เราถึงจึงเข้าใจว่า Demand Supply มันมีรายละเอียดปลีกย่อยไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่า คนที่ใช้สำเร็จอ่ะ เขามองในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็น trade setup หรือว่าลักษณะการของการเรียบเรียง checklist ต่างๆเนี่ยมันมีความละเอียดที่มุมภายนอกเหมือน แต่พอลงลึกแล้วเนี่ยเราจะเจอว่ามันมีเคล็ดลับ มันมีวิธีลัด มันมีสถิติ เราจึงให้ความสำคัญว่า ผู้ที่สำเร็จแล้วเขามีผลลัพธ์และมีการให้ Copy Checklist เราจึงเห็น สาม ที่ ที่เห็นทั่วไปสอน Demand Supply เหมือนกัน ทำไมผลลัพธ์ถึงแตกต่าง ก็เพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยที่เขานำเสนอเป็น checklist แบบง่ายๆ หรือจับมือทำแล้วทำให้เราเข้าใจในทิศทางที่รวดเร็วและใช้งานได้จริงครับ คำว่า mindset คือเริ่มต้นเราสนใจตั้งใจและต้องการความสำเร็จกับการเทรดจริงหรือไม่ นี่คือจุดสตาร์ท พอถ้าเราตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมาอยู่ตกที่ skill set ละ skill set คือถ้าเราสามารถเรียนรู้กระบวนการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนกับถ้าเราต้องการสร้างหุ่นยนต์ในการเทรดแทนเรา
อืม
ตัวเราเองอ่ะคือเป็นผู้ที่ใช้อารมณ์ในการสร้างและป้อนข้อมูล ตัว skill set เขาไม่มีอารมณ์ เขาคือทำตามโปรแกรมที่เราระบุ หนึ่งถึงสิบ ขั้นตอนที่เราเขียนไปทั้งหมด ถ้าเราแยกระหว่าง สอง เรื่อง mindset กับ skill set แบบนี้ จะเห็นว่าถ้า
อืม
mindset เราหยุดป้อนข้อมูล และ ไอตัวข้อมูลที่ได้อยู่นั้นน่ะยังมีผลลัพธ์ไม่สำเร็จเลยอ่ะแต่ mindset ของคุณคือผมไม่ทำและไม่แก้ไขไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว การเทรดสถิติของตัวหุ่นยนต์นั้นคือ skill set ก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดี เทรดยังไงสถิติก็ยังไม่ดี mindset ของเราถ้ามีความมุ่งมั่นในการเทรดให้เป็นผู้สำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ยเรายืนยันว่าฉันต้องการเทรด แค่ไปปรับเปลี่ยน trade setup โดยการที่เราให้เขียน trade setup หรือหรือ checklist นั้นให้สมบูรณ์มากขึ้นตลอดมากขึ้นเรื่อยๆคือการพัฒนาแหละ มันจึงแยกออกเป็นความชัดเจนว่าเราไม่ล้มเลิกสักอย่าง และอยู่การเทรดตลอดชีวิตนับจากนี้ไม่เลิก ผมเชื่อว่าผล skill set หรือว่าตัว checklist ของเราเนี่ย ทำให้ผลชนะได้ชัดเจนมีสถิติที่อยู่อย่างมั่นคงได้แน่นอนครับ
ในมุมมองของตานะคะ ก็มองว่า mindset เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นในการเรียนรู้เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือคนที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนหวังผลกำไร แต่เราลืมไปว่า ขั้นตอนในการเดินทางของเราเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกฝน เรียนรู้ แล้วก็ทำซ้ำ ซึ่งจุดเนี้ย ถ้าเรามี mindset ที่สามารถรอได้ อดทนฝึกฝน ฝึกฝนจากคนที่เขาสำเร็จแล้ว ก็เลยคิดว่า mindset เนี่ย ทั้งในเรื่องของการฝึกฝน การเรียนรู้ การรอคอย เป็นส่วนที่สำคัญ นอกเหนือจาก skill set ที่เรามี checklist ให้แล้ว สำหรับ Demand และ Supply Zone นะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในแต่ละ Time Frame เนี่ย มันจะต้องมีระยะเวลาที่ราคาเดินทางมาถึง Demand หรือ Supply ที่ใช่ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดวัดใจของเทรดเดอร์ว่าเราจะได้เข้าในราคาที่ มีความได้เปรียบหรือเปล่า มีความได้เปรียบในการทำกำไรหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย เป็น mindset ที่ ถือว่าเป็น strategy หนึ่งหรือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญของเทรดเดอร์เลยก็ว่าได้ที่จะต้องฝึกฝนในเรื่องของการอดทนการรอคอยนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ก็จะมีวิธีที่ว่าเราจะมีการดูโซนที่ใช่ ตั้ง alert ไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่น อาจจะเป็นการเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติม การ back test โดยที่ไม่ต้องเฝ้าจดจ่อให้ราคาเนี่ยเดินทางลงมาถึงโซนนะคะ เพราะว่าการที่เรานั่งเฝ้ากราฟทั้งวันเนี่ยมันจะทำให้เป็นการ เหมือนกับรบกวนจิตใจของเราเหมือนกันเนาะว่าเอ้ยฉันจะต้องมีไม้ให้ได้ จะทำให้เราเนี่ย ทนไม่ได้รอไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการรอคอยการเดินทางของราคาลงมาถึงโซนเนี่ยมันจะต้อง ใช้กิจกรรมอย่างอื่นนะคะเข้ามาทดแทนเพิ่มเติม
การรอคอย ถ้าเราวันนี้เทรดด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราบอกว่าเรามีจุดที่รอ buy รอ sell อยู่จุดนี้แล้วเรียบร้อย ถึงเวลาถ้าเรา มีการลงมือในการหาจุดเข้าเทรดไม่ตรงตามแผนที่วางไว้ นั่นแสดงว่าเรากำลังใช้อารมณ์ในการเทรดมากขึ้น และถ้าเกิดเรามองว่า เรามี robot ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นนักเทรดแทนเราตามเงื่อนไขที่เราเขียนไว้เนี่ย หุ่นยนต์เขาไม่ปฏิบัติในการเปิดหรือปิดออเดอร์นอกเหนือจากคำสั่ง เห็นไหมครับ ความแตกต่างคือ เราอะได้เลือกแล้วว่าจุดที่มีความได้เปรียบจากสถิติในการหาเข้าเปิดออเดอร์ buy หรือ sell รอที่จุด ตามที่วางไว้ แล้วถ้าเกิดมาถึงเราถึงค่อย action นั่นแสดงว่าเราทำตามระเบียบ checklist ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฝ่าฝืนโดยการไปเข้าก่อนหรือเข้าหลัง ยืนยันได้เลยครับว่าเรากำลังผิดจากขั้นตอน นั่นคือผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วไม่สามารถสำเร็จได้แน่นอนครับ สำหรับเทรดเดอร์ที่เกิดขึ้นมาครับตอนนี้มีผู้ที่เข้ามาเทรดเยอะมาก สิ่งที่สำคัญของการรอคอยหรือไม่เปลี่ยนเป็นคำว่าเข้าใจก่อนครับว่า ในลักษณะของการเทรด มันมีจุดให้เข้า เช่น ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ตัวเราต้องเป็นผู้เลือกก่อนว่าเราชอบสไตล์การเทรดแบบไหน แม้กระทั่งการเทรดระยะสั้น จุดที่เราตั้งไว้ครับว่า เมื่อราคาหรือกราฟมาถึงจุดนั้น เราถึงจะเข้าไปลงรายละเอียดในการ confirm เห็นไหมครับ เรามีจุดในการรอหรือในการที่ให้กราฟเข้ามาตามสถิติที่เรา มีการ backtest หรือเราฝึกฝนมา จุดที่รอมีหมดครับระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ถ้าเรามองว่าวันนี้ เรารู้สึกรอไม่ได้ นั่นแสดงว่าท่านกำลังวางแผนการเทรดระยะอาจจะยาวนานเกินไป เช่น เคยเจอไหมครับว่าวันหนึ่งเขาได้เทรดไม่เกินหนึ่งออเดอร์ หรือบางครั้ง สองสาม วันหนึ่งออเดอร์ได้เทรดเท่านั้น ถ้าทำความเข้าใจตั้งแต่ต้น ตรงนี้ไม่เรียกว่าการรอคอยละ เพราะเขารู้ว่า จุดที่ต้องการเทรดหรือวางแผนไว้ เมื่อมาถึงเท่านั้นถึงเทรด ที่เหลือก็คือใช้ชีวิต และมาถึงจึงทำการตัดสินใจ ใช้เทคนิคที่เรา confirm อีกครั้งหนึ่ง บางครั้งการเทรดสั้น ต่อวันเนี่ยเทรดได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง และเราก็ดูว่า เทรดสั้นมีจุดรอที่ มีใช้เวลาอาจจะหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็มีเห็นไหมครับเขาไม่ได้เกิดความอยากเข้าเทรด เขาแค่เลือกว่าเทรดสั้นมีจุดเข้าเทรดเยอะ ก็ถือว่าได้เลือกวิธีหรือเทคนิคการเทรดแบบนั้นไปแล้ว ผมจึงต้องการให้เข้าใจคำว่าการเทรด ไม่ใช่การรอคอย เราแค่เลือกตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ เมื่อเลือกแล้วปฏิบัติให้ถูกต้องตามวินัยเท่านั้นเองครับ ถึงทำให้เราสำเร็จได้อย่างง่ายดายครับ เปิดตลาดทำให้มีเกมในการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วไม่ว่าจะขึ้นอย่างแรง ลงอย่างแรง สุดท้ายตรงนั้นน่ะมีร่องรอยทิ้งไว้ ไม่ว่าตลาดจะมาเร็วมาแรง การเทรดมีสถิติที่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเชิงของชนะทั้งหมด หรือแพ้ทั้งหมด เรารู้แต่ว่าการทำตาม checklist หรือ trade setup ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ มันส่งผลให้ ตลาดยังมีโอกาสชนะมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์